สวัสดีค่ะวีนะคะ อาชีพพยาบาลวิชาชีพนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำ detox colon ที่ Morying Clinic นะคะ ซึ่งจริงๆวีก็มาทำบ่อยๆอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นการดูแลสุขภาพดีท็อกของเสียเพื่อให้ลำไส้แข็งแรงนะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ดูดซึมวิตามินแร่ธาตุที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ค่ะอันนี้เป็นเตียงนะคะ เป็นเตียงที่วีจะต้องขึ้นมานั่งบนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะผสมน้ำยาเข้าไปในถังดีท็อกตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นน้ำยาที่ใช้ในการทำดีท็อกนะคะ มีทั้งหมด สาม ชนิดเลยนะคะ ครั้งหนึ่งก็จะเป็นตัวอีไลท์นะคะ เป็นสมุนไพรเบาๆ ส่วนครั้งที่สองใช้สำหรับคนไข้ที่เคยทำดีท็อกอย่างน้อยประมาณสัก สาม ครั้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวที่หนักขึ้นเข้มข้นขึ้น แล้วก็จะมีตัวที่เป็นน้ำเกลือนะคะ ซึ่งใช้สำหรับคนไข้ที่เป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้สูงอายุที่แพ้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะวีก็ขึ้นมาอยู่บนเตียงทำ detox colon แล้วนะคะ ข้างซ้ายตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ทำเกี่ยวกับแรงดันน้ำควบคุมแรงดันน้ำเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวฉีดล้างทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ปกติแล้วค่ะเหมือนอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ท่อตัวนี้นะคะ มันสามารถทำให้เรามองเห็นสิ่งของเสียต่างๆ ที่อยู่ในท่อได้นะคะ แล้วก็จะเป็นแสงไฟนะคะ ที่ใช้ในการฆ่าเชื้อเป็น ยู วี Ultra Violet นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะวีอยู่กับคุณพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำการสวนให้ดูนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตคุณผู้หญิงนะคะ อันดับแรกนะคะ พยาบาลจะใส่สายสวนเข้าไป ขออนุญาตหล่อลื่นหน่อยนะคะ หาตำแหน่งนะคะ
อันนี้คืออยู่ข้างในสายสวนนี่อยู่ในตำแหน่งที่โอเคแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณพยาบาลก็จะเริ่มปล่อยน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำดีท็อกกันนะคะ เดี๋ยวมี
ค่ะ
ขอเวลาทำดีท็อกก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีเสียงค่ะ โอเคค่ะทุกคนมันวีเสร็จจากการทำดีท็อกลำไส้แล้วก็รู้สึกสบายท้องแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้านะคะพุงของวีก็จะยุบลงแล้วก็จะเรียบมากเลยค่ะ แล้วก็สบายตัวด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย